อันนี้ก็เป็นหนังนะ เหมือนกันเลย หนังก็ทรมาน
มันมันจะคัน
อือหือ เราอะกลับไปใส่วิกได้ทั้งสองคนเลย ให้แผลหายก่อนนะ
ๆค่ะ
เพลงคะอยากได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้ก็หนังเหมือนกัน ปุ๋ยข้างข้างข้างนอกนั่นคือทำเหรอลูก
ทำค่ะ
ที่เขาพูดไทยไม่ชัดใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่ค่ะตรงนี้คือคนที่ให้แท็กซี่คุยให้ค่ะ
พี่ถุเวลาใส่ถุงเท้าที่ถุงเท้ามันชอบไปยัดตรงซอกเล็บมากเลย
อยากมาเล่นกับพี่
อันนี้เราไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ปิดประตูด้วยลูกไปกินข้าวโอ้
ปุ๋ยป้อนให้อีฟให้พี่หน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม
ไปกินข้าวไป
อืม
ไปกินข้าวอยู่นี่ไปกินข้าว
เหมือนกัน
กินข้าว
ไปกินข้าว
เยอะมาก
เดี๋ยว
โล่งไหม หายเลย
เออ
ฮะ อ่ะ
ทำไมเยอะทางที่เล็บนี่ให้ร้านทำเล็บทำตลอดนะ
ตัดเล็บไม่ได้ตัด
ก็เขาตัดเอาแต่เล็บออกไงลูก
คะ
เขาไม่ได้เอาหนังหนูออก
โอ้
โล่งไหม
โล่ง
อ่ะหนูจับดู
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็กลับไปใส่วิกนะ ใส่วิกอินเดียดีมันเหนียว